ที่เรารู้จักก็คือ ก็คือป่าอเมซอนอ่า บางคนอาจจะรู้จักเอออเมซอนป่าอเมซอนอนาคอนดานะเคยดูหนังอนาคอนดาก็นั่นก็คืออยู่ในประเทศบราซิลทางตอนเหนือเหนือ นะครับซึ่งก็มีพื้นที่โอ้โห ใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆนะครับเป็นป่าเป็นป่าเขตป่าที่มีพื้นที่ใหญ่มากๆประเทศบราซิลเองก็เป็นประเทศที่มีพื้นที่เนี่ยน่าน่าจะใหญ่กว่าประเทศไทยถึงสิบเท่า นะเท่าที่สังเกตดูน่าจะใหญ่ถึงสิบเท่า ดังนั้นที่นั่นนะเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับอยู่ในเส้นศูนย์สูตรเหมือนกับประเทศไทยดังนั้นภูมิอากาศของเขาภูมิประเทศเขาก็คล้ายๆของเราอุณหภูมิแสงแดด นะดังนั้นการจะปลูก ปลูกอ้อยปลูกอะไรก็ทำได้ดีเหมือนกัน นะทำได้ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ในเส้นศูนย์สูตรกับเราเหมือนกันนะครับดังนั้นอุณหภูมิก็จะเหมือนคล้ายๆบ้านเรานี่แหละ ฝนตกฝนอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆบ้านเรานะครับ เอ่อแต่ของเขาเนี่ยเนื่องจากพื้นที่เขาใหญ่กว่าเรานะเขาก็เลยมีปริมาณอ้อย ที่หีบต่อปีเนี่ยเยอะที่สุดในโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยนะ อ่าไม่ใช่ประเทศไทยนะคุณสวัสดีคุณจำแรงรักหารครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานครับ นะครับเดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวบราซิลนะครับดังนั้นประเทศบราซิลเองก็เลยมีพื้นที่ที่ค่อนข้าง เอ่อ ใหญ่มากมายแล้วก็ประชากรเขาก็แค่สามร้อยล้านคนซึ่ง เยอะกว่าเราแค่ห้าเท่าแต่พื้นที่เขาใหญ่กว่าเราเป็นสิบเท่านะครับ ก็ทำให้เขาสามารถเพาะปลูก แต่ละรายเนี่ยปลูกพืชได้ค่อนข้างรายใหญ่ๆทั้งนั้น อย่างไร่อ้อยเนี่ยนะครับไร่อ้อยเนี่ยถ้าเราไป สวัสดีคุณเบียร์ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเบียร์นะครับ อ่าวันนี้มาเร็วจัง <laughs> คุณดาวบอกว่ากลัวจะมืดนะคราวที่แล้วรู้สึกมามืดมืดไปหน่อยนะคุณคุณดาวบ่นบ่นว่ามันมืดเกินไปนะก็เลยวันนี้มาคุยในเรื่องบราซิลต่อครับคุณเบียร์ นะมาคุยในเรื่องบราซิลต่อว่าแต่ว่าวันนี้ใน Facebook ค่อนข้างดี อ๋ออยู่สองพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวติดต่อคุณเดชได้นะครับคุณจะอยู่สองพี่น้องนะคุณเดชก็เป็นพี่เลี้ยงอยู่ในในเขตสองพี่น้องกาญจนบุรีนะติดต่อคุณเดชได้เซลล์ที่เป็นเซลล์ของพนักงานของโรงงานเรา นะครับ ก็เอ่อ ประเทศบราซิลก็เลยทำให้เขามีอ้อยปริมาณอ้อยเนี่ยเยอะกว่าเราถึงหกเท่านะของเราเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านตันของเขาเนี่ยหกร้อยล้านตัน ของเขาเยอะกว่านะ เรื่องผลผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยเรียกว่าเรานี่แทบจะสู้อะไรเขาไม่ได้เลยถ้าเรามาคิดโอ้โหของเราเนี่ย นะโอ้โห น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งต้นๆนะเรื่องของผลผลิตทางด้านภาคการเกษตรพอไปเทียบประเทศบราซิลนี่ เทียบไม่ได้เลย เนื้อวัวของเขาเอ่ยการเลี้ยงวัวของเขาเอ่ยเนี่ย เขาใหญ่กว่าเราเยอะนะดีกว่าเราเยอะแยะมากมาย นะ รายหนึ่งเลี้ยงวัวเป็นหมื่นตัวของเราโหระดับ สองสามร้อยตัวก็นึกว่าเลี้ยงไว้เยอะแล้วจริงๆของเขารายหนึ่งเขาเลี้ยงกันเป็นหมื่นหมื่นตัวนะ นะ อ้อยก็เยอะกว่านะ ข้าวบาเล่ข้าวสาลีก็เยอะกว่ามันสำปะหลังเขาก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำทำเยอะด้วย นะมันสำปะหลังก็ทำแล้วตอนแรกที่อีกเรื่องนึงคือยางพาราผมก็นึกว่าเออ ยางพารานี่มีแต่ทางเอเชียเนาะ ที่ไหนได้ ขับรถไปริมถนนโอ้โหสวนยางพาราป่ายางพาราเต็มหมดเลยนะแสดงว่าที่บราซิลเขาก็ ครบเหมือนกันนะอันนี้ก็คือครบเหมือนกันเพราะว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่มีภูมิอากาศมีปริมาณน้ำฝน ค่อนข้างดีกว่าเรา ของเราเนี่ยปริมาณน้ำฝนอาจจะตกอยู่บางบางอย่างนครสวรรค์นี่ ปีที่แล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าร้อย มิลมิลลิเมตรนะทางอีสานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดทาง แถวสกลนครอาจจะ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย พันสามร้อย มิลลิเมตร หนึ่งพันสี่ร้อย นะที่บราซิลก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปีซึ่งปริมาณน้ำฝนของเขาค่อนข้างดีแล้วของเขาตกแทบทุกเดือนตกกระจายไม่ได้ตกแบบหนักๆนะ เขาตกกระจายไปเรื่อยทีละสิบยี่สิบมิลเท่าที่ผมดูสถิติน้ำฝนในประเทศเขานะ ดังนั้นเขาก็เลย ปลูกอ้อยได้ทั้งปี เพราะว่าปริมาณน้ำฝนเขาตกต่อเนื่องแล้วที่นู่นเขาหีบอ้อยปีหนึ่งเนี่ยสิบเดือน ปีหนึ่งเขาหีบอ้อยปีละสิบเดือนครับ นะดังนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่ต้องเร่งรีบในการที่จะตัดอ้อยมาก นะเขาก็ตัดไป หีบไปนะโรงงานน้ำตาลที่นู่นโรงงานก็ปริมาณการหีบต่อวันก็ไม่เยอะ บางโรงก็ แปดพัน ตันบางโรงก็ หนึ่งหมื่น ตันบางโรงก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน แต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเนี่ย คำถามใน TikTok น้ำซึม น้ำขี้หมูใส่อ้อยบ่อยจะเป็นอะไรไหมครับก็ต้องระวังนะครับ นะครับน้ำขี้หมูเนี่ยมันก็มีแก๊สเหมือนกัน นะ มันก็มีตระกูลพวกแอมโมเนียมเยอะเหมือนกันดังนั้นพวกนี้ก็อาจจะ ต้องไปดูว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยดินเราก็จะเป็นกรดเยอะนะต่อไปเราจะปลูกอะไรก็จะปลูกยากนะ เพราะดินถ้าเป็นกรดเยอะเนี่ย นะมันก็จะทำให้การดูดซึมของระบบรากอ้อย นะ กินปุ๋ยได้น้อยลงความหมายหมายความว่าไงหมายความว่า เอ่อพอดินเราเป็นกรดปุ๊บเนี่ย รากพืชเนี่ย จะสามารถดูดซับ ปุ๋ยในดินได้น้อยลงอย่างเช่นเราใส่ไปร้อยกิโลมันอาจจะดูดได้แค่ประมาณสักยี่สิบกิโล นะบางคนก็ถึงบอกเอ๊ะทำไมใส่ปุ๋ยมันก็ไม่เขียวก็ดินมันเป็นกรด นะพืชสามารถจะใช้ปุ๋ยจากดินที่เป็นกรดได้น้อยลง ยิ่งกรดยิ่งเยอะยิ่งกินปุ๋ยยิ่งได้น้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับอย่างดังนั้นเวลาเราจะใช้ เอ่อ พวกอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็ต้องศึกษาให้ดี ว่าไอ้ประเภทอินทรีย์วัตถุที่เราจะใส่ลงไปในน้ำก็ดี ประเภทน้ำก็ดี เป็นประเภทกากใยก็ดีอะไรพวกเนี้ย นะ ก็ต้องเช็คนิดนึงว่ามันเป็นกรดหรือมันเป็นด่าง นะ อย่างที่อาจารย์สอนนะซื้อไอ้ตัวทดสอบดินนะทดสอบความเป็นกรดเป็นด่างอันละเดี๋ยวนี้ห้าร้อยเจ็ดร้อยก็มีสามร้อยก็มี นะ ได้อะไรมาก็ลองจิ้มดู นะ ได้เป๊ปซี่มากระป๋องนึงก็ลองจิ้มดูก็จะได้รู้โอ้โหเป๊ปซี่มันมีความเป็นกรดหรือเป็นด่าง ได้โค้กมาก็จิ้มดูได้น้ำกากเหล้ากากสากากอ้อย จิ้มหมดอะ ก่อนจะใส่จิ้มก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าเราสมควรจะใส่ลงไปไหม นะ อย่าไปใส่แล้วก็มา มา มาเห็นปัญหามันทีหลังมันไม่ทันแล้ว นะมันไม่ทันแล้ว ดังนั้นเราจะได้อะไรจะเอาอะไรมาใส่เราก็ขอเข้ามาสักถ้วยหนึ่งแล้วเราก็เอาไอ้หัวจิ้มของเราเนี่ยจิ้มลงไปดูแล้วเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ โอ้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเท่านี้เอาไหมไม่เอาเราก็บอกไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก่อนที่จะเสียหาย สวัสดีคุณอภิพัฒน์สารวันครับ เอาเดชนะ เมื่อกี้พอดีชาวไร่เห็นถามมาอยู่สองพี่น้องนะครับ ถามเรื่องคุกเอ่อผ่ากอนะ ช่วยตอบหน่อย นะครับ เมื่อกี้อ่ะคุณเดชก็ช่วยดูหน่อยเนาะ Facebook พอดีคุณเดชเป็นคนดูแลทางเขตสองพี่น้องพอดีเข้ามาใน Facebook พอดีนะครับ นะครับ ก็ดังนั้นเรา บราซิลเองเนี่ยที่เราไปเนี่ย เขาเป็นครัวของโลกจริงๆนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะเขามีผลผลิตเยอะมาก นะมีผลผลิตเยอะมาก ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเสี้ยวเดียวของเขาเอง นะเราคิดว่าประเทศไทยโอ้โหเราภูมิใจเหลือเกินว่าเรามีผลผลิตส่งออกเลี้ยงคนทั้งโลกแต่จริงๆไม่ใช่แล้วครับบราซิลเยอะกว่าเราเยอะ เยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนื้อหมูเนื้อไก่ ที่นู่นน่ะราคาเนี่ยไม่ได้ห่างกับเราเลย ดีไม่ดีตอนนี้หมูทางนู้นน่าจะถูกกว่าเราซะด้วยซ้ำเพราะวันนั้นไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาทำอาหารกันก็หมูก็โลละสองร้อยนิดหน่อย ตอนนี้ของเราจะสามร้อยแล้ว นะผมก็เลยเชื่อว่าตอนนี้หมูที่เราเนี่ยแพงกว่าที่บราซิล เนื้อวัวที่นู่นก็ไม่แพงโลละร้อยกว่าบาทสองร้อยบาท นะครับ เนื้อวัวนะใครอยากจะนำเข้าก็ไปเที่ยวบราซิลแล้วไปนำเข้าเนื้อวัวก็ได้นะ เนื้อวัวที่นู่นถูก แต่ว่าที่นู่นเนื้อวัวที่นู่นมันข้อเสียคือมันไม่ค่อยมัน นะมันเนื้อมันแน่นเป็นวัวเลี้ยงในป่าเดินเยอะ นะมันก็เลยไม่ค่อยมีมันแทรกเวลา เวลาจะทานก็ อาจจะแบบ แน่นๆหน่อยเนื้อจะแน่นๆหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นบราซิลเนาะ ค่าแรงในบราซิลก็ <coughs> พวกแรงงานพวกเกษตรกรรมก็มีตั้งแต่สามร้อยบาทห้าร้อยบาทหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทพันหนึ่ง นะอันนี้คือค่าแรงในประเทศบราซิล นะก็ก็ทำให้ ในบราซิลก็ยังเห็นคนถือจอบถืออ่ามีดดายหญ้าอยู่ก็ยังมีนะ ยังมีเพราะว่าเขายังหาแรงงานที่ราคาไม่แพงได้ มาทำงานในการเกษตรได้นะเออแต่พวกคนขับรถแทรกเตอร์ก็อาจจะเดือนหนึ่งก็สองหมื่นสามหมื่นนะสี่หมื่นอะไรเงี้ยนะนี่คือคนขับรถแทรกเตอร์นะแต่ถ้าเป็นแรงงานที่อย่างในภาพเนี่ยที่เราไปหาเนี่ยนะก็คืออันนี้คือเป็นบ้าน ชาวไร่อ้อยนะ พอดีผมไปซื้อรถตัดที่ประเทศบราซิลด้วยครั้งนี้นะก็ไปเลือกรถตัดมาเพื่อที่จะอยากจะไปเห็น ว่าทำไมมันถึงได้ รถตัดถึงได้ซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยดีก็เลยไปเลือกเองนะงวดนี้อยากจะไปทำเองก็เนี่ยอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการซ่อมอ้อยของเขา นะเขาเรียกเอาซ่อมอ้อยก็คือเขากรณีที่เขาปลูกด้วยเครื่องปลูก billet planter ก็คือปลูกด้วยอ้อยท่อนเนี่ย บางช่วงบางทีมันก็ขึ้นไม่ดีเหมือนกันเขาบอกว่าอย่างนั้นบางช่วงก็อาจจะขึ้นบ้างขึ้นห่างบ้างนะเขาก็ใช้วิธีการปลูกเพาะต้นกล้านะเหมือนอย่างที่อาจารย์กิวโดเคยสอนนะปลูกข้อตาเอาข้อตามาหั่นข้อหนึ่งยาวประมาณสามเซนหลักการคล้ายๆกันเลยนะอันนี้ก็ เป็นบ้านของมิสเตอร์จินนินโยนะโดยที่คุณคุณจานะคุณวิทย์นะ อ่าแล้วก็คุณแดนนี่เป็นผู้หญิงที่เป็นภาษาพูดภาษาอังกฤษนะแปลให้เราฟังว่าค่าแรงของเขาวันละห้าร้อยบาทนะคนที่ใส่หมวกเนี่ยฝรั่งคนตัวสูงๆเนี่ยคือมิสเตอร์จินนินโยนะเป็นเจ้าของฟาร์มขนาดเล็กของประเทศบราซิลนะซึ่งเราขออนุญาตไปดูเพราะเราอยากจะรู้ว่ารายเล็กของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงเขาทำอ้อยยังไงเราไม่อยากไปดูรายใหญ่เพราะว่ารายใหญ่เนี่ยเราก็เชื่อว่า ก็คงต้องใช้แต่เทคโนโลยีแหละเราก็เลยไม่อยากจะไปดูอย่างนั้นเราอยากจะดูรายเล็กว่าเขา เขาเขาทำยังไงแล้วเขาอยู่รอดยังไง นะครับก็คุณแดนนี่ก็เลยแปลให้เราฟังว่า เอ่อ เอ่อ มิสเตอร์จินนินโยเนี่ยเป็นชาวไร่อ้อยรายเล็กนะที่สุดของ ใน โรงงานน้ำตาลโรงนี้นะแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่อโรงน้ำตาลโรงอะไรนะใน เอ่อเมือง ริบลองเปโตนี่แหละที่เราไปไปไปพักกันนะครับในเมืองริบลองเปโตนะ นะครับ ก็ทำให้เราถามมิสเตอร์จินนินโยว่าเออเขา มีผลผลิตเท่าไหร่ นะเขาก็บอกว่าเขามีพื้นที่ในการปลูกอ้อยอยู่ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ไร่ นะเราบอกเฮ้ยคุณเป็นรายเล็กไม่ใช่เหรอบอกใช่นี่แหละคือรายเล็กที่สุดแล้ว สองหมื่นห้าพัน ไร่ นะครับเนี่ยก็คือเป็นเราไปเที่ยวอันนี้ก็คือผู้บริหารของโรงงานน้ำตาลเอราวัณซึ่งท่านก็ไปเที่ยวกับเราด้วยท่านไปของท่านเองนะแล้วก็ไปนัดเจอที่ที่เมืองริบลองเปโตแล้วก็ขอเข้าไปดูอ้อยด้วยนะท่านก็ให้ความสนใจมากๆนะ สนใจว่าเออวิธีการทำอ้อยยังไงนี่ก็คือพนักงานเขาที่เขาคัดข้อตาพอหั่นข้อตามาแล้วก็มาคัดนะพอคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอาไปจุ่มน้ำยา อ่านี่มิสเตอร์จินนินโยนะ นะครับแล้วก็ไปจุ่มน้ำยานะครับ
แถวนี้ทั้งนั้นเลย
นะครับแล้วค่อยเอามาปลูกในกระถางเหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็ ตีกลิบนี่
ปลูกในถาดหลุมนะครับปลูกในถาดหลุม นะครับปลูกในถาดหลุมเหมือนกันนะครับ ก็อ่าอันนี้จะเห็นว่าเนี่ยเขาจะจุ่มน้ำยาเขาก็เอาข้อตาที่ เช็คแล้วคัดแล้วว่าดีนะไม่แตกไม่หลุดไม่ร่วงตาไม่เสีย แล้วก็มาจุ่มน้ำยาเร่งราก นะน้ำยานี่ก็คือน้ำยาเร่งรากนะ ที่เขาจุ่มลงไปแช่แป๊บเดียว เนี่ยแค่นี้แหละใส่ตาข่ายแล้วก็จุ่มแล้วก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ปล่อยให้แห้งอ่าปล่อยให้แห้งนิดนึง แล้วเขาก็เอาไปปลูก นะครับในถาดหลุม นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกสองสามคนคอยปลูก นะครับปลูกอ่านี่เขาก็จะย้ายไปแล้วก็ไปปลูกนะ อ่านี่ก็จะไปปลูกให้ดู นะไปปลูกให้ดูไม่รู้มีลูกปลูกให้ดูหรือเปล่านะครับนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าก็คือเครื่องมือในการซ่อม ก็คือพอมันเป็นต้นกล้าแล้วก็คือทิ่มลงไปในดินนะคืออันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทิ่มลงไปในดินแล้วก็ต้นกล้าใส่ลงไปแล้วก็อ้าออกพออ้าออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ยกที่ทิ่มขึ้นมาต้นกล้าก็จะอยู่ในหลุมแล้วก็เอาเท้าเหยียบเหยียบนะด้านหน้ามันจะมีจุดที่ไว้สำหรับ mark ระยะตำแหน่งไว้ นะครับว่าเขาต้องการให้ปลูกระยะห่างกันประมาณห้าสิบเซนเขาก็จิ้มไว้ด้วยนะแล้วก็ได้ขยับไปได้นะครับอันนี้เป็นรูปเครื่องปลูก billet นะ เครื่องปลูก billet planter ของมิสเตอร์จินนินโยนะที่ปลูกทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน
Wow.
ไร่นะครับของเขาเขาปลูกเครื่องปลูกร่องเดี่ยว นะครับปลูกร่องเดี่ยวนะอันนี้อันนี้ billet เนี่ยก็คือร่องเดี่ยวนะแต่ว่าเขาปลูกทีละสองแถว สองแถวเลยไม่ได้ปลูกทีละแถวสองแถวนะ ของเขาที่เขาใส่พันอ้อยได้ประมาณสิบห้าตัน นะเขาจะปลูกได้อยู่ที่ประมาณ สิบไร่ต่อการดำครั้งหนึ่งนะสิบห้าตันเนี่ยเขาจะปลูกเพราะเขาบอกว่าของเขาจะปลูกได้ไร่หนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ตันต่อไร่นะครับ ครับก็ดังนั้นเขาดำครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะปลูกได้ประมาณสิบไร่นะครับปลูกได้ประมาณสิบไร่เขามีเครื่องปลูกแบบนี้สองเครื่อง นะครับวันหนึ่งเขาจะต้องปลูกให้ได้วันหนึ่งประมาณสองร้อยไร่ต่อวันถึงสามร้อยไร่ต่อวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายเพราะว่าเขามีพื้นที่เอ่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็คือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่ ผมก็เลยถาม ทางคุณแดนนี่ว่าเออคุณแดนนี่ลองถาม มิสเตอร์จินนินโยซิว่าเขาปีหนึ่งมีอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลประมาณกี่ตัน เขาก็เลยบอกว่าประมาณทั้งหมด สามแสน ตัน นะ สามร้อย สองพัน ตันนะที่เขาพูดเนี่ยก็คือทั้งหมดอะที่ส่งโรงงานน้ำตาลเนี่ย สามแสน ตันผมก็เลยถามว่าเอ่อเอ่อ ทาง คุณจินนินโยเนี่ยเป็น ชาวไร่ที่ถือว่ามีความเป็นอยู่ที่ ร่ำรวยไหมในประเทศบราซิล อ่านะครับคุณ เดนนี่ก็เลยถามมิสเตอร์จินนินโยแล้วก็ อ่าคุณเดนนี่ก็แอบบอกกับเราว่า คุณจินนินโยเนี่ยถือว่า เป็นชาวไร่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ พวกเศรษฐีอยู่ เราก็เลยถามว่าคืออะไรเขาบอกว่าคือใน ในเมืองริเบรองเปโตเนี่ย เขาจะแบ่งโซนพื้นที่คนรวยกับคนจนเป็นโซนโซนคนรวยก็จะอยู่อีกโซนหนึ่งซึ่งพื้นที่เขตพื้นที่รวยแพงมากก็คล้ายๆกับว่าที่บ้านเราก็อาจจะอยู่ริมถนนใหญ่หรือใกล้ๆห้างสรรพสินค้าอะไรในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ของเขานี่จะเป็นเขตเลยว่าตรงเนี้ยคือคนมีสตังค์อยู่กัน ซึ่งพื้นที่แพงมากนะก็คือคุณจินนินโยเนี่ยมีพื้นที่ปลูกบ้านอยู่ตรงนั้น นะครับก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าไออาชีพการทำไร่อ้อยของที่บราซิลของเขาเนี่ยเขามีรายได้ที่ สามารถทำให้เขามีความร่ำรวยอยู่ได้เราก็เลยถามไปว่าแล้วราคาอ้อยล่ะ เขาก็เลยบอกว่าราคาอ้อยของเขาปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท เขาบอกอย่างนั้นเราก็บอกอ๋อ มันก็เท่าๆกับเมืองไทยเนาะ เออเท่าๆกับเมืองไทยไม่ได้ต่างกับเมืองไทยเท่าไหร่เพราะว่าเมืองไทยเราก็ประมาณนี้แหละนะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วเราก็ถามว่าอ้าวแล้วไม่เห็นคุณมีรถตัดอ้อยเลยนะคุณจินนินโยก็บอกว่าเออของเขาไม่มีรถตัดอ้อยหรอกเพราะว่าเขาให้โรงงานน้ำตาลมาเป็นคนเก็บเกี่ยว ในการตัดอ้อยเข้าหีบ นะผมของของเขาเนี่ย คือเกษตรกรของเขามีหน้าที่ในการปลูกอ้อยกับดูแลรักษาอ้อยอย่างเดียว นะไม่มีหน้าที่ในการที่จะมา เอ่อ สนใจในเรื่องของการเก็บเกี่ยวหรอกเพราะมันเป็นหน้าที่โรงงานเขาไม่ได้ดูแลตรงนั้นนะเขาก็บอกอย่างนั้น ผมก็ว่าเขาพูดถูกนะ เมืองไทยเราเนี่ยชาวไร่อ้อยที่ต้องทำทุกอย่างนะ ทั้งปลูกทั้งตัดทั้งบำรุงทั้งโอ้โหสารพัดเลย นะ ผมว่าพวกเรา ไม่รู้เดินทางมาถูกหรือเปล่านะแต่จริงๆผมมองว่าจริงๆหน้าที่การเก็บเกี่ยวเนี่ย น่าจะเป็นหน้าที่ของโรงงานน้ำตาล เพราะว่า อะไรเพราะว่า เออมันจะมาทับซ้อนในช่วงของตอนที่เราจะต้องมาบำรุงเนาะ ตอนที่ตัดไปจะต้องจริงๆเราหน้าที่เราจะต้องมาคอยดูแลเรื่องการทำนุบำรุงให้อ้อยตอเราดีอะไรเราดีผลผลิตเราจะไม่ตก แต่เราจะต้องกลับมาต้องมาตัดเองอะไรเองสวัสดีคุณอดิศักดิ์ครับ ครับ สวัสดีคุณอดิศักดิ์นะครับ นะก็คือทำให้อะไรอ่ะเพราะเราต้องมานั่งลงทุนหลายเรื่องหลายอย่าง ถูกไหมครับ ชาวไร่อ้อยที่ต้องมานั่งลงทุนทั้งสิบล้อพ่วงทั้งรถคีบทั้งรถตัดอ้อยนะ มันลงทุนเยอะเกินไป แล้วมันก็เลยทำให้กว่าจะคืนทุนเนี่ยกว่าจะมีกำไรเนี่ยก็เลยช้า นะดังนั้นเขาเองเนี่ย
น้อง น้องสวัสดีทักทาย
นะครับ ทางเขาเองเขาบอกว่าประเทศเขานี่คือโรงงานน้ำตาลมาให้บริการในการตัดขนาด ปริมาณอ้อยของเขาเนี่ย สามแสนตันต่อปีนะ เขายังไม่สนใจเรื่องการตัดอ้อยเองเลยเขายังบอกเป็นเป็นหน้าที่ของโรงงานน้ำตาล อ่ะสวัสดีครับ ไล่ สวัสดีครับน้องสอนใน TikTok นะครับสวัสดีครับ นะครับก็วันนี้คุยเรื่องอ้อยในบราซิลแล้วก็แง่คิด นะในแง่คิดกันนะครับ ก็เออ เขาก็บอกว่าเขามีหน้าที่ในเรื่องของแค่ดูแลอ้อยพัฒนาอ้อยให้ดีนะไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของการลงทุนการเก็บเกี่ยวเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลผมก็เชื่อว่าเขาก็คิดถูก นะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมา มาห่วงว่าตัดของคนนู้นตัดของคนนี้อ้อยเอาหมดไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็กลายเป็นว่าโรงงานน้ำตาลก็ต้อง มีภารกิจต้องเก็บเกี่ยวอ้อยให้ครบ ทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับดังนั้นที่นี่ก็น่าจะดีที่ออสเตรเลียชาวไร่บางคนก็จ้างรถตัดครับอ๋อส่วนใหญ่ในออสเตรเลียก็จ้างเหมือนกันครับเขาก็เรียกว่ามี บริษัท ตั้งมาเป็นบริษัทเลยในด้านการเก็บเกี่ยวอ้อยชาวไร่อ้อยที่ออสเตรเลียก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ มีรถตัดของตัวเองเหมือนกันนะที่ผมไปที่ออสเตรเลียก็ส่วนใหญ่ก็รถโรงงานน้ำตาลหรือไม่ก็จะมีบริษัทรับจ้างตั้งมาเป็นบริษัทรับจ้างเลย มีครับอันนี้มีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับที่ บราซิลเหมือนกันดังนั้นบราซิลเองก็ ออกรถมาคันหนึ่งก็สามารถตัดได้ปริมาณเยอะๆนะครับแต่บ้านเราเนาะบางคนก็ มีแค่ สองพัน ตันก็ต้องออกรถตัดแล้วเพราะไม่มีคนมาตัดให้อันนี้ก็ถึงบอกว่ากว่าจะคืนทุนเราก็ แย่เหมือนกันนะแย่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แต่ทำยังไงได้ล่ะมันเหตุการณ์มาเป็นแบบนี้นะเรา คนไทยก็ต้องใช้วิถีไทยเนาะ ไม่มีใครช่วยเราเราก็ต้องช่วยตัวเราเองใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะต้องยอมรับในเรื่องของกติกาและเหตุผล นะอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ้อยของเอ่อคุณมิสเตอร์จินินโญ่หน่อย นะมีรูปไหมเนี่ยกำลังพาขับรถพาไปนะ ไปดูอ้อยหน่อยอันนี้มิสเตอร์จินินโญ่นะครับ ในรูปเนี่ยนะครับอ่าจินินโญ่นะยังไม่แก่นะอายุก็ประมาณหกสิบกว่าเอง นะครับหกสิบกว่าๆเองทำออกไร่ทุกวัน นะครับดูแลอ้อยทุกวันนะแล้วก็มีลูกน้องอยู่ในที่จ้างมาเป็นรายวันเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสิบกว่าคนที่วันนั้นผมเห็นนะมีอยู่สิบกว่าคน นะครับก็ไม่ได้เยอะอะไรอ่ะไม่รู้มีตอนนี้มีรูปที่เราไป ในไร่อ้อยไหม มีไหมครับขอดูอ่าอ่าอ่าตอนนี้กำลังวิ่งปีนี้อ้อยของที่ออสเตรเออที่บราซิลโทษทีแบบติดออสเตรเลียเลย นะที่บราซิลผมบอกเลยว่าอ้อยไม่ค่อยดี ผมก็เลยถามเขาว่าปีนี้ทำไมอ้อยดูเหมือนกับมันสั้นๆหรือเปล่า เขาก็บอกว่าปีนี้อ้อยที่บราซิลเนี่ย ได้รับผลกระทบจากปีที่แล้วซึ่งมันมันมีวิกฤตการณ์ก็คือ อยู่ๆก็มีหิมะตก อืม มีหิมะตกก็เลยทำให้ผลผลิตอ้อยตอเขาเนี่ยเสียหายเยอะมากๆนะ ที่ บราซิลเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มีอ้อยตออยู่ประมาณสามตออ้อยใหม่อ้อยใหม่ตอตอหนึ่งเนาะอ้อยใหม่เนาะแล้วก็มีตอหนึ่งตอสองตอสาม คิดดูว่า เอ่อผลผลิตของเขาเนี่ยเอ่ออ้อยใหม่เนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ้อยตอเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาพูดว่าอ้อยตอเขาได้รับเสียหายจากน้ำแข็ง ซึ่งมันเป็นหิมะเนี่ยมันอยู่ๆมันก็มีหิมะตกซึ่งไม่ค่อยได้เจอไม่เคยเจอ นะครับทำให้อ้อยตอเขาเนี่ยชะงักในการเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้เหมือนกับ บางที่ก็ตายไปเลยก็มีนะ เขาทำให้รู้สึกปีนี้อ้อยของที่บราซิลเนี่ยเสียหายเยอะ นะครับในเมืองริบรองเปโตเนี่ยเป็นเยอะมากก็คืออ้อยไม่สวยเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เลยมองว่าเออ น่าจะเป็นโอกาสของเกษตรกรชาวไทยเพราะบราซิลอย่างที่บอกว่ามีอ้อยเยอะกว่าเราหกเท่า นะครับถ้าอ้อยเขาหายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ย ก็เท่ากับปริมาณอ้อยของประเทศไทยทั้งประเทศอ่ะ หายไปทั้งประเทศเลยนะเพราะของเขาหกร้อยล้านตันนะ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านตัน ดังนั้นถ้าเขาเสียหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนอ้อยของประเทศไทยไม่ได้เลยเป็นศูนย์ ดังนั้น ถ้าเขาหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาบอกเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าผลผลิตในโลกเราก็จะลดลงไปหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านตัน นะครับก็จะทำให้ราคาอ้อยและน้ำตาลเนี่ยผมเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจะแพงเพราะตอนนี้บราซิลเพิ่งจะเปิดเพิ่งจะหีบนะครับที่ผมไปเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ย โรงงานน้ำตาลเขาเพิ่งเปิดพอดี นะโรงงานน้ำตาลเพิ่งเปิดก็จะเห็นว่าอ้อยก็ยังสั้นๆอยู่เลยเห็นไหมด้านขวาเนี่ยอ้อยด้านสั้นๆนะครับไม่ยาวแล้วก็ มีสวยเป็นบางแปลงในประเภทประเภทอ้อยใหม่โอเคดูได้นะสวยยาวสามเมตรสี่เมตรนะแต่ถ้าดูในสภาพอ้อยต่อเขาถือว่าแย่นะ ผมว่าแย่แหละ นะอ้อยน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดตันแปดตันหกตันเจ็ดตันแปดตันอยู่ประมาณนี้ต่อไร่นะครับ ดังนั้นบราซิลปีนี้ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าหิมะมันตกทั่วประเทศหรือเปล่า นะก็ไม่ได้ถามเขา นะแต่เท่าเท่าที่ดูอ้อยวิ่งวิ่งดูอ้อยกันก็จะเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้แหละ นะก็คือไม่ได้สวยกว่านี้ในสภาพอ้อยตอนะ นะครับ ในสภาพอ้อยตอนะครับก็อาจจะทำให้ผลผลิตเขาลดลงราคาก็จะดีขึ้น ดังนั้นก็จะเป็นโอกาสของเกษตรกรชาวไทยที่เราจะได้โอกาสราคาที่ดีต่อเนื่องอีกปีหนึ่งในปีหน้า นะครับก็ดูแลผลผลิตของตัวเองให้ดีในปีนี้ นะครับ ดูแลให้ดีในปีนี้นะเพื่อที่เราจะได้ ได้มีความ ลืมตาอ้าปากได้นะลืมตาอ้าปากได้นะครับ เพราะว่าพอราคาดีเราก็จะมีโอกาสใช่ไหมครับที่เราจะได้ใช้หนี้ใช้สินคืน ได้กำไรกำไรกับเขาบ้างเพราะเราก็เองก็ นะอดอยากปากแห้งมาสองปีแล้วราคาก็ไม่ดีแรงก็แรงด้วยนะครับดังนั้นเราตอนนี้เราถือโอกาสที่เราจะได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับตอนนี้ก็ดูแลผลผลิตตัวเองให้ดีนะดูแลให้ดีนะครับอันนี้ก็อาจารย์สมนึกก็พูดด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ฝากพวกเราด้วยว่าเออ นะอย่า อย่าพลาดโอกาสอย่าเสียโอกาสและอย่าทิ้งโอกาสนะโอกาสกำลังมาหาเราที่เราจะมีรายได้ที่ดี นะก็อย่าไปทิ้งโอกาสหรือเสียโอกาสเลยนะครับ ในบราซิลเองตอนนี้ผมถามเขาว่าเขาปลูกอ้อยกันร่องเดี่ยวเนี่ยเป็นเฉพาะคุณจินดินโยหรือเปล่า คุณจินดินโยก็เลยบอกว่าเออสมัยเมื่อ แปดเก้า ปีก่อนเนี่ย บราซิลเองเนี่ย ก็ปลูกอ้อยร่องคู่เพราะว่า เหมือนกับว่า เอ่อ มีความเชื่อเหมือนกับทางตอนนี้คนไทยเหมือนกันว่าเออปลูกร่องคู่น่าจะได้มากกว่า นะครับก็เขาก็ปลูกร่องคู่มาประมาณ เจ็ดแปด ปีเหมือนกัน นะครับแต่พอดูไปดูมาผลผลิตเช็คกันไปเช็คกันมาปรากฏว่า เขาเริ่มเห็นแล้วว่าเออไอการปลูกร่องคู่แล้วก็ร่องเมตรแปดสิบอะไรเนี่ยมันได้ผลผลิตน้อยกว่าเก่าเยอะ นะครับ นะครับเขามั่นใจพวกตอนนี้คนในบราซิลเองชาวไร่ในบราซิลเองก็มั่นใจเลยว่าการปลูกร่องเมตรแปดสิบแล้วก็มาปลูกร่องคู่เนี่ย นะทำให้ได้ผล อย่างชัดเจนเลยนะครับ อาจารย์ครับถ้าใช้ billet planter ระยะห่างร่องประมาณเท่าไหร่เมตรห้าสิบเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิมเมตรห้าสิบเหมือนเดิมครับผมแนะนำเลยนะเพราะตอนนี้ที่บราซิล ก็กลับมาปลูกร่องเดี่ยวแล้วก็ระยะร่องเมตรห้าสิบพอดีเราตลับเมตรวัดกันแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ปลูกร่องคู่แล้วนะเพราะว่า ทดลองปลูกมา เจ็ดแปด ปีก็คือเริ่มรู้ว่ามัน มันไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้จริงๆนะครับก็เลยกลับมาเป็นวิธีการเก่า ก็คือ นะครับเมตรแปดสิบไม่เอาแล้วเอาเป็นเมตรห้าสิบนะ เพราะว่าร่องเมตรแปดสิบเขาก็ยอมรับว่าการจัดการเรื่องวัชพืชยากมากนะครับเหนื่อยมากแล้วก็ต้นทุนสูงนะครับ นะครับแล้วก็มีลูกกลิ้งหมุน นะเป็นหนามแล้วก็หมุน เอาไว้กำจัดหญ้าโดยใช้รถไถลากเอานะ อันนี้ก็คุณดาเห็น เทคนิคดีก็เลยเอามาเอาภาพมาให้เราดูเผื่อเป็นไอเดียคนไหนอยากจะไปล้มป่าสูงๆนะ